เฮ้ย ปะโถพอดีเลยป้า หนูมีครบแล้วนะป้าเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมมีอะไรนะแป๊บนึงผมจะเอาไอตัวไอ้นี่มายังไงวะทุกคน ไอแท่นแร่ทองแดงอะ อ๋อนี่ไง ถ้างั้นเราต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ เปลี่ยนอุปกรณ์ที่มีอยู่ ให้มันวนกลับมาที่เดิม เปลี่ยนตัวนี้เป็น heat sink ก่อนนะ ตั้งค่าก่อน เป็น heat sink โอเค แล้วก็เก็บนี้มา เราจะทำเป็นมอเตอร์อันใหญ่ใช่ไหม ปฏิโถมันจะยากตรงไหนกันเชียว ของเราครบแล้วนะทุกคนครับ อะไรกูเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอทิ้งก่อนแป๊บนึงนะ ไม่ใช้ละ นี่เก็บกลับมา 20 อันครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวลืม ผมลืมไปว่าเราควรจะมีที่เก็บกักเก็บด้วย กักเก็บด้วยนะ โอเค นี่ครับ 20 อันนะครับ แต่ว่าผมไม่มีวิธีในการดึงมันออกมา จะทำยังไงอะถ้าสมมุติเราไม่ได้มีตรงเนี้ย